อินเทอร์เน็ตและบริการออนไลน์ อินเทอร์เน็ตคืออะไร อินเทอร์เน็ตเป็นช่องทางหรือเครือข่ายที่จะเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ทั้งโลกเข้าด้วยกัน อีกการเชื่อมต่อจะทำให้การรับส่งข้อมูลกันได้ระหว่างคอมพิวเตอร์แต่ละเครื่อง การเชื่อมต่อต้องเสียค่าบริการให้กับผู้ให้บริการหรือ ISP การใช้เครือข่ายผ่านอินเทอร์เน็ต ISP จะมีผู้ใช้อินเทอร์เน็ต ไปที่ร้านค้าออนไลน์ ห้องสมุดออนไลน์ ธนาคารออนไลน์ ISP คืออะไร ISP คือหน่วยงานผู้ให้บริการเชื่อมต่อเข้ากับเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ทำหน้าที่เสมือนเป็นประตูเปิดการเชื่อมต่อให้กับบุคคลหรือองค์กรให้สามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ ซึ่ง ISP มีอยู่ 2 ประเภทคือ ประเภทที่ 1 ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตเชิงพาณิชย์ ประเภทที่ 2 ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตสำหรับสถาบันการศึกษา การวิจัย และหน่วยงานรัฐของรัฐ ความเป็นมาของอินเทอร์เน็ต เริ่มจากเครือข่ายสื่อสารของทหารชื่อ ARPANET ที่ใช้ทำสงครามของสหรัฐ ซึ่งออกแบบเครือข่ายเหมือนกับร่างแห เมื่อภัยสงครามสงบลง เครือข่ายได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง กลายเป็นระบบที่เปิดกว้าง ไม่ต้องพึ่งพาโครงสร้างหลักของเครือข่ายทหารเดิม การต่อขยายอินเทอร์เน็ตจึงแพร่ขยายไปทั่วโลก และเปิดให้บริการเชิงพาณิชย์ อย่างเต็มที่มากยิ่งขึ้น ตัวอย่างเครือข่ายแบบร่างแหนะคะ จะเป็นแบบตามรูปนะคะ ซึ่งเส้นสีแดงจะหมายถึงการเชื่อมต่อถูกตัดขาด ส่วนเส้นสีเขียวจะหมายถึงข้อมูลถูกส่งตามเส้นทางอื่นแทนนะคะ อินเทอร์เน็ตเชื่อมต่อกันได้อย่างไร อินเทอร์เน็ตมีจุดเชื่อมต่อเข้าหากันมากมายผ่านทาง ISP ISP มีทั้งผู้ให้บริการฟรีและแบบคิดค่าบริการ ราคาค่าบริการอินเทอร์เน็ตขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีที่ใช้หรือปริมาณการใช้งาน รูปแบบการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตมีดังนี้ อินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ADSL อินเทอร์เน็ตไร้ สายความเร็วสูง 3G หรือ 4G ในปัจจุบัน อินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียม อินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ADSL อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงหรือบรอดแบนด์อินเทอร์เน็ตที่ใช้กันมากคือ ADSL เชื่อมต่อผ่านโครงข่ายโทรศัพท์พื้นฐานได้ตลอดเวลา อินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูง 3G หรือ 4G อินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูง เชื่อมต่อผ่านเครือข่ายโทรศัพท์เคลื่อนที่หรือบรอดแบนด์ไร้สาย Wireless Broadband เครื่องคอมพิวเตอร์จะต้องมีอุปกรณ์เชื่อมต่อกับเครือข่ายโทรศัพท์เคลื่อนที่ได้ เช่น AirCard ร่วมกับอินเทอร์เน็ตซิมการ์ดของผู้ให้บริการเคลื่อนที่ในปัจจุบันมี AIS dtac หรือ TrueMove สมาร์ทโฟน หรือแท็บเล็ต ได้ติดตั้งอุปกรณ์เชื่อมต่อแบบไร้สายในตัวอยู่แล้ว เพียงใส่ซิมการ์ดก็สามารถเปิดการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ในทันที อินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียม ผู้ให้บริการจะติดตั้งจานรับสัญญาณดาวเทียม พร้อมกล่องรับสัญญาณดาวเทียมให้กับลูกค้า เหมาะสำหรับบริเวณที่อยู่ห่างไกลจากโครงข่ายโทรศัพท์ หรือพื้นที่ห่างไกล เช่น นอกเขตนอกเมืองไกลๆ บนเกาะหรือภูเขา ประโยชน์ของอินเทอร์เน็ตดาวเทียมคือ การเรียนการสอนทางไกลด้วยระบบดาวเทียม การประชุมทางไกล วิดีโอคอนเฟอเรนซ์ และบริการอินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียมบนเครื่องบินค่ะ
ค่ะ โปรโตคอล คือกติกาของอินเทอร์เน็ต การทำงานต่างๆบนอินเทอร์เน็ตจะสอดคล้องกันได้ จะต้องใช้กติกาที่เป็นมาตรฐานเดียวกันทั่วโลก เรียกว่าโปรโตคอลนะคะ เครื่องทุกเครื่องทุกโปรแกรมจะต้องรับรู้และทำตาม โปรโตคอลที่สำคัญบนอินเทอร์เน็ตก็เช่น ICP/IP HTTP หรือ FTP นะคะ TCP/IP กับ IP address TCP/IP จะเป็นการกำหนดวิธีการและขั้นตอนการรับส่งข้อมูล รวมถึงการตรวจสอบความถูกต้องนะคะ ส่วน IP address จะเป็นการเรียกชื่ออ้างอิงถึงเครื่องคอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์เครือข่ายค่ะ IPv4 เป็นเลขฐาน 2 จำนวน 32 บิต แต่เพื่อให้ใช้งานได้ง่ายขึ้น จึงจำกันในรูปแบบของเลขฐาน 10 จะแบ่งเป็น 4 ชุด มีค่าระหว่างถึง 0 ถึง 255 เช่น 202.56.159.90 นะคะ และเมื่อหมายเลข IPv4 ไม่เพียงพอจึงเกิดการพัฒนา IPv6 มารองรับค่ะ IPv6 เป็นตัวเลขฐาน 2 จำนวน 32 บิต โดยแปลงเป็นตัวเลขฐาน 16 แบ่งเป็น 8 ชุด โดย IPv6 สามารถรองรับอุปกรณ์เครือข่ายได้มากราว 340 ล้าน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 หมายเลขค่ะ ชื่อโดเมนใช้เรียกแทนหมายเลข IP address สามารถทำให้จำได้ง่ายขึ้น และสื่อความหมายได้ดีขึ้น ตัวอย่างเช่น www.lazada.com ค่ะ DNS และ DNS Server นะคะ DNS หรือ Domain Name System คือระบบการแปลงชื่อโดเมน ส่วน DNS System ทำหน้าที่เก็บข้อมูลว่าเครื่องนั้นๆมี IP address ว่าอย่างไร ตัวอย่างเช่น www.google.com จะเป็นชื่อโดเมนนะคะ ส่วน IP address ก็ 74.125.135.105 ค่ะ HTTP Protocol ของเว็บ หรือ Hypertext Transfer Protocol นะคะ เป็นโปรโตคอลที่ใช้เรียกดูข้อมูลจากเว็บโดยระบุคำว่า http // นำหน้าชื่อโดเมนในช่อง address บนเบราว์เซอร์ค่ะ หากไม่ระบุ http บนเบราว์เซอร์ เบราว์เซอร์ก็จะใส่ให้โดยอัตโนมัติค่ะ World Wide Web ย่อมาจากเว็บ ย่อมาจาก World Wide Web นะคะ แต่ละหน้าเรียกว่าเว็บเพจ ประกอบด้วยข้อความ ภาพ เสียง หรือวิดีโอ อย่างที่เราเห็นกันทั่วไปบนเว็บต่างๆนะคะ เรียกดูด้วยโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ บนเว็บจะเชื่อมโยงด้วยลิงก์หรือไฮเปอร์ลิงก์เพื่อดูหน้าเว็บอื่นๆที่เกี่ยวข้องได้ การเรียกดูเว็บเพจเรียกว่าเบราว์เซอร์นะคะ ส่วนการส่งข้อมูลไปเซิร์ฟเวอร์ต่างๆ เรียกว่าการอัปโหลด เว็บไซต์ก็คือข้อมูลเว็บเพจที่เกี่ยวข้องและผู้เขียนได้รวบรวมไว้ โฮมเพจคือหน้าหลักของเว็บไซต์ค่ะ เว็บเซิร์ฟเวอร์คือเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เก็บข้อมูลของเว็บไซต์ค่ะ
Mobile Site สร้างขึ้นเพื่อปรับการทำงานและแสดงผลเว็บเพจให้เหมาะสมกับสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ต มีวัตถุประสงค์เดียวกับเว็บไซต์หลัก เพียงแต่ Mobile Site จะนำเสนอเฉพาะรายละเอียดและกราฟิกที่สำคัญ และเหมาะกับขนาดอุปกรณ์ขนาดเล็ก URL คือรูปแบบที่ต้องระบุลงในช่อง Address ของเว็บเบราว์เซอร์เพื่ออ้างอิงตำแหน่งที่ตั้งของไฟล์บนอินเทอร์เน็ต ประกอบด้วย 3 ส่วนหลักๆ คือ โปรโตคอล ชื่อเครื่องคอมพิวเตอร์ ชื่อโฟลเดอร์ และชื่อไฟล์ของเว็บเพจ ค่ะ นี่ก็คือการทำงานของ URL นะคะ ค่ะ HTML นะคะ ภาษาของเว็บ เป็นภาษาที่ใช้ในการจัดหน้าเว็บเพจ มีส่วนขยายเป็น .htm หรือ .html สามารถใช้โปรแกรมช่วยสร้างเว็บค่ะ แล้วก็เพื่อดัดแปลงหน้าตาเว็บที่ออกแบบไว้เป็นภาษา HTML ได้ค่ะ HTML5 นะคะ เป็นภาษาจัดการเว็บที่พัฒนาจากเวอร์ชัน 4.01 มาเป็น HTML5 มีลูกเล่นมากมายทำให้เกิดเว็บไซต์รูปแบบใหม่ๆ ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น มีคุณสมบัติใหม่ๆ เช่น การบันทึกเว็บเพจอย่างละเอียด ไว้อ่านแบบออฟไลน์ คลิกลิงก์ไปยังเพจอื่นๆ ได้เหมือนออนไลน์ ลากและว งได้เหมือนจัดการไฟล์บนเครื่องอะค่ะ FTP โปรโตคอลถ่ายโอนไฟล์บนอินเทอร์เน็ตนะคะ โปรโตคอล FTP เป็นกติกาสำหรับการโอนย้ายข้อมูลจากเครื่องหนึ่งไปยังเครื่องหนึ่งโดยตรง เรียกใช้โดยระบุในช่อง address บนโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ ตามด้วยที่อยู่และชื่อไฟล์ที่ต้องการดาวน์โหลดจากเซิร์ฟเวอร์ การอัปโหลดไปยังเซิร์ฟเวอร์ต้องแสดงสิทธิ์ในการใช้บริการด้วย Username และ Password โปรแกรมสำคัญที่อัปโหลดไฟล์นะคะ ก็เช่น FileZilla เป็นต้นนะคะ ค่ะ บริการออนไลน์นะคะ บริการออนไลน์บนอินเทอร์เน็ตมีมากมายนะคะ เช่น บริการอีเมล การสื่อสารบนสังคมออนไลน์ต่างๆ การเผยแพร่และรับชมไฟล์วิดีโอ บริการทีวีออนไลน์ บริการประมวลผลแบบคลาวด์ บริการอีเมลนะคะ Electronic Mail หรืออีเมล เป็นการรับส่งจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ โดยข้อมูลที่ส่งออกไปจะถูกกองรอไว้เพื่อรับว่างจึงจะเข้ามาเปิดอ่าน <coughs> ไม่จำเป็นต้องมีการโต้ตอบกันทันที เครื่องที่ใช้บริการรับส่งเมลเรียกว่า เมลเซิร์ฟเวอร์ หลายองค์กรมีระบบอีเมลไว้ใช้เอง บริการฟรีอีเมล เช่น gmail.com hotmail.com หรือ yahoo.com เป็นต้นนะคะ
บริการอีเมลนะครับกระบวนการรับส่งอีเมล มีแผนผังอย่างนี้นะครับ คือ คอมพิวเตอร์ เมลเซิร์ฟเวอร์ขาออก แล้วก็มาที่เมลเซิร์ฟเวอร์ขาเข้าบวก mailbox แล้วก็มาที่ เมลเซิร์ฟเวอร์ขาออก มาเมลเซิร์ฟเวอร์ขาเข้าบวก mailbox นะครับ แล้วก็มาเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ต่อไปจะเป็นสังคมออนไลน์ Social Network นะครับ บริการเครือข่ายสังคม เช่น Facebook Twitter Instagram Line Skype หรือ YouTube นะครับ สังคมออนไลน์ Social Network Facebook ช่องทางสื่อสารยอดนิยม ที่มีผู้ใช้ทั่วโลกนะครับ สามารถสร้างข้อมูล โปรไฟล์ หรือโพสต์ข้อความ ภาพ วิดีโอ ลงบนไทม์ไลน์ และเขียนบันทึกและส่งข้อความแชทกับเพื่อนนะครับ และเช็คอิน ระบุตำแหน่ง กดไลค์เพื่อให้กับโพสต์ที่ชื่นชอบนะครับ ต่อไปจะเป็นสังคมออนไลน์ Social Network Twitter นะครับ เป็นบริการลักษณะส่งข้อความสั้นๆ ครั้งละไม่เกิน 140 ตัวอักษรนะครับ หรือเรียกส่งข้อความสั้นๆ ครั้งละไม่เกิน 140 ตัวอักษรนะครับ หรือเรียกว่าการทวิตนะครับ ทวีตนะครับ ชื่อสมาชิกจะมีแอดนำหน้า เช่น @scd/Thailand นะครับ เป็นบริการที่ใช้แจ้ง ให้สมาชิกอื่นทราบว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ หรือมีเหตุการณ์อะไร ที่ต้องประชาสัมพันธ์ หากสนใจข้อความ ของสมาชิกคนใด สามารถติดตามบุคคลนั้นได้นะครับ หรือด้วยการ follow นะครับ ต่อไปสังคมออนไลน์ Social Network Instagram นะครับ นิยมเรียกสั้นๆว่า IG เป็นแอปพลิเคชันสำหรับ ถ่ายภาพ หรือคลิปวิดีโอเพื่อแชร์ให้กับผู้อื่นนะครับ สามารถตกแต่งภาพได้ด้วย ฟิลเตอร์ หรือ หลายรูปแบบก่อนที่จะนำแชร์บนโลกโซเชียล เน็ตเวิร์กอื่นๆนะครับ เช่น Twitter Facebook และอะไรหลายๆอย่างนะครับ สังคมออนไลน์ โซเชียลเน็ตเวิร์ก LINE นะครับ แอปพลิเคชัน การสนทนายอดฮิต สมาชิกแต่ละคนจะมีชื่อบัญชีที่เรียกว่า LINE ID นะครับ ส่งข้อความแชท การสนทนายอดฮิต สมาชิกแต่ละคนจะมีชื่อบัญชีที่เรียกว่า LINE ID นะครับ ส่งข้อความแชทสามารถ แชทกับสมาชิกที่เรา ได้ แอป เพิ่มเป็นเพื่อนไว้นะครับ เช่น แชทคุยแบบส่วนตัว หรือสร้างกลุ่มหลายๆคนก็ได้ ส่งไฟล์ภาพวิดีโอ เสียง และสติกเกอร์ สามารถโทรด้วยเสียงหรือคุยเห็นหน้าด้วยวิดีโอคอล กับเพื่อนได้ฟรีเลยนะครับ ถ้าเรามีเน็ตนะครับ ต่อไปครับสังคมออนไลน์คือ Skype นะครับ ให้บริการแชท คุยผ่าน โปรแกรมถึงสมาชิกฟรีด้วยเสียงของคุณที่มีคุณภาพ จากเทคโนโลยี สนทนาด้วยวิดีโอแบบเห็นหน้า หรือเรียกง่ายว่าวิดีโอคอลนะครับ โทรทางไกล หรือโทรเข้าเบอร์โทรศัพท์ ปกติ ได้ในราคาประหยัดนะครับ และส่งภาพ เสียงวิดีโอ หรือไฟล์ต่างๆได้เช่นกันนะครับ
บริการเผยแพร่และรับชมไฟล์วิดีโอ YouTube นะคะ บริการลักษณะแบ่งปันวิดีโอ สมาชิกสามารถอัปโหลดเผยแพร่วิดีโอเพื่อถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆ ผลงานหรือโฆษณาประชาสัมพันธ์ ผู้ใช้ทั่วไปเข้าชมเนื้อหาได้ แต่ไม่สามารถอัปโหลดไฟล์หรือแสดงความคิดเห็นหรือกดไลค์วิดีโอได้ <coughs> สามารถเลือกรับชมวิดีโอในโหมดคุณภาพต่างๆ เพื่อให้เหมาะสมกับความเร็วเน็ตที่ใช้ เช่น รับชมมาตรฐานหรือคุณภาพสูง บริการทีวีออนไลน์นะคะ รับชมรายการผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ส่งข้อมูลแบบสตรีมมิ่ง ความเร็วในการรับชมขึ้นอยู่กับความเร็วของเน็ต รูปแบบบริการทีวีออนไลน์ ดิจิตอลทีวี คือเผยแพร่ออกอากาศทางโทรทัศน์ด้วยสัญญาณดิจิตอล รายละเอียดและคุณภาพเสียงสูงระดับ HD ช่องทางการรับชมดิจิตอลทีวีนะคะ ก็มีรับชมผ่านโทรทัศน์ภาคพื้นดินระบบดิจิตอล รับชมผ่านเคเบิลทีวีหรือจานดาวเทียม รับชมผ่านสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตรุ่นที่รองรับระบบดิจิตอลทีวีค่ะ <coughs> บริการประมวลผลแบบคลาวด์นะคะ คลาวด์คือคลาวด์หรือก้อนเมฆมักใช้เป็นสัญลักษณ์แทนอินเทอร์เน็ต เทคโนโลยีคลาวด์ให้บริการโดยกลุ่มของเซิร์ฟเวอร์ที่เชื่อมต่อกันอยู่บนอินเทอร์เน็ต บริการข้อมูลซอฟต์แวร์และพื้นที่จัดเก็บข้อมูลผ่านทางอินเทอร์เน็ต สามารถเรียกใช้ข้อมูลจากอุปกรณ์ชนิดใดก็ได้ เช่น เครื่อง PC โน้ตบุ๊ก สมาร์ทโฟน หรืออุปกรณ์อื่น ๆ ผู้ที่ให้บริการระบบคลาวด์เรียกว่า Cloud Provider ค่ะ ภาพการเรียกใช้บริการคลาวด์นะคะ ก็จะเป็นตามภาพนะคะที่เราเห็น ค่ะ รูปแบบการประมวลผลแบบคลาวด์นะคะ ระบบคลาวด์สร้างขึ้นใช้เองในองค์กรเน้นเรื่องปลอดภัยของข้อมูล Public Cloud ระบบคลาวด์สาธารณะ ให้บริการ Cloud Provider มีทั้งแบบฟรีและแบบมีค่าใช้จ่าย Hybrid Cloud ระบบที่ทำงานร่วมกันทั้ง Private Cloud และ Public Cloud คือมีทั้งการใช้ข้อมูลทั่วไป และข้อมูลที่เน้นเรื่องความเป็นส่วนตัวขององค์กร ประเภทของบริการบน <coughs> ระบบคลาวด์ LaaS ให้บริการทรัพยากรฮาร์ดแวร์เพื่อประมวลผลหรือจัดเก็บข้อมูล SaaS Software as a Service ให้บริการซอฟต์แวร์หรือแอปพลิเคชัน ผู้ใช้สามารถเรียกใช้งานผ่านบริการทางเว็บในรูปแบบต่างๆได้ค่ะ PaaS นะคะ ให้บริการเครื่องมือสำหรับสร้างแอปพลิเคชันบนแพลตฟอร์มต่างๆ เหมาะสำหรับผู้ใช้ที่เป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์หรือโปรแกรมเมอร์ค่ะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นข้อดีข้อเสียของคลาวด์นะคะ ตามตารางที่เราให้ไว้ค่ะ